พี่ลิงชอบมากเลย
อุ้ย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 เว้ยโอเคเสร็จเรียบร้อยอุ้ยมาดูคะแนนกันดีกว่า
ถ้าเป็นพี่ลิงพี่ลิงให้ห้าแล้วนะคือมันปังมาก
และผู้ชนะก็คือ
ก็คือก็คืออุ้ยเกรดได้ที่สองอุ้ยเห็นเนี่ยบอกแล้วโคตรเท่เลยโคตรเท่เลย
สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับเกรซอีกแล้วนะคะวันนี้เราก็อยู่กันในแมป Speed Draw หรือว่าวาดเร็วกันอีกแล้วค่ะซึ่งในวันนี้เนี่ยเราจะวาดได้แต่
SCP พี่ลิงกลัวมากเลยนะ มันมันเหมือนผีอยู่เหมือนกันนะมันน่ากลัวมากเลยอะ
ใช่วันนี้นะคะเราจะวาดได้แค่ SCP เท่านั้นเลยนะคะโอเคมาหัวข้อแรกของเรานะคะเป็นยังไงบ้างอะไรอะไรจระเข้เหรอ
เฮ้ยอะไรมันจะเป็นจระเข้ได้อะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูเลยรอดูเลยเดี๋ยวเราจะวาด SCP ตัวนี้ละกัน นี่ใครทายถูกพิมพ์บอกก่อนเลยนะคะทุกคนตัวนี้คือตัวไหนอะไรอย่างนี้นะแล้วก็กำลังแบบ ฮึบนี่เอามือจับสิ่งนึงอยู่แล้วก็มีขานั่งอยู่บนตัวจระเข้
เฮ้ยกิ๊จะเอาอย่างนั้นจริงๆเหรอ
ใช่แล้วเดี๋ยวเราวาดลูกตาก่อน SCP ตัวนี้เนี่ย ค่อนข้างดัง มันชื่อว่า SCP หนึ่งเจ็ดสาม ไม่รู้ใช่ไหมนะถ้าถ้าเกิดว่าพี่เกตผิดนะคะพิมพ์บอกพี่เกตด้วยนะคะว่าตัวนี้มันชื่อตัวหนึ่งเจ็ดสามจริงหรือเปล่านะคะฮึด พี่เกตว่า ก็ก็น่ากลัวแหละตัวเนี้ย ดูดิ
Hey, I say I'm doing alright, I'm doing just fine, but I'm scattered, scattered, and I cry when you're not around, because it matters, matters, dreaming of your kisses in the nighttime, knowing what I'm missing, but I still lie. Hey, I say I'm doing alright, I'm fine, but I'm scattered, we're just friends. Mm. Oh no, I don't wanna be the one with answers, because I sure don't wanna love.
โอเคเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเหรออุ้ยแต่ก็น่ากลัวมากนะเนี่ย
ไม่ถึงอะไรจระเข้หรือว่าตัว SCP
ไม่ไม่มันน่ากลัวหมดเลยอ่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวขอลืมพี่ลืมอันนี้จระเข้มันต้องมีเป็นช่วงจมูกงี้ด้วยเออนี่เออนี่อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเสร็จละเสร็จเรียบร้อย
เฮ้ยแต่จระเข้ก็น่ารักนะ
เดี๋ยวใส่ขนตาให้นิดนึงอันนี้ให้ดูไม่น่ากลัวแต่ SCP ก็คือน่ากลัวหน่อยนะ
น่ากลัวจริงๆนั่นแหละเอาจริงๆพี่ลิงกลัว SCP มากเลยนะเนี่ย
เดี๋ยวเราไฮไลท์สีตัวมันกัน ฮึด ฮึด
แต่เอาละเอาว่ากันก็คือเกตวาดอะไรออกมาก็ก็น่ารักหมดเลยอ่ะ <laughs> ไม่จะดูไม่ค่อยน่ากลัวแต่ก็น่ากลัวอยู่
โอเคน่ากลัวสรุปน่ากลัว ฮึดแล้วก็ลูกตาจะแบบว่าอุ้ยอุ้ยอุ้ยมันต้องเข้มกว่านี้ปะ เออประมาณนี้เสร็จเรียบร้อย
รอดูคะแนนกันดีกว่า มันดูตะมุตะมิอยู่เหมือนกันนะอันเนี้ย
แกก็ว่าตะมุตะมิอยู่ ผู้ชนะคือ <laughs> โอ้คนที่ได้ที่หนึ่งวาดสวยมากสวยเกินสวยเวอร์เลยเอาล่ะหัวข้อต่อไปคือเย็นเนาะมันมี SCP ตัวหนึ่งที่ชื่อว่า SCP เก้าเก้าเก้า คือตัวมันจะแบบเหมือนละลายละลายหน่อยว่ามันน่ารักดีเดี๋ยวลองวาดตัวนี้ดูนะ
น่ารักอีกแล้วโห
เอ้าพี่ลิงกลัวไม่ใช่หรอนี่ไงเราจะวาดให้มันดูแบบไม่น่ากลัวไง เออเดี๋ยวให้มันแบบว่าในมือถือขนมถือเป็นไอศครีมไหมไอศครีมที่มันแบบละลาย หยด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 ลงไปนี่หยด เออโอเค
อ๋อก็น่ารักอยู่นะมันมีตัวนี้จริงๆใช่ไหม
มันชื่อเก้าเก้าเก้าเลยอะรหัสน้องอะ ฮึดโอเคน้องมันจะเป็นแบบเหมือนโคลนๆไหม ใครรู้ประวัติน้องตัวนี้นะคะพิมพ์บอกพี่เกตใต้คลิปนี้หน่อยนะ เออแล้วก็นี่ตรงนี้ก็เป็นหยดหยดนะน้องจะเป็นแบบ เป็นหยดหยดนะ เหมือนโคลนหรือเหมือนอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะเออโอเคเป็นไอติมหยด ละลายเย็นมากไงแล้วก็นี่เป็นรอยยิ้มน้อง
น้องดูน่ารักเลยอะ
ใช่น่ารักมาก
I'm so high, so high. I'ma raise the aeroplanes up in the sky. I'm so high, so high. I'ma dream and fall asleep on clouds tonight. Yeah.
โอเคเสร็จแล้ว
น้องดูน่ารักนะ
ใส่คำว่าเก้าเก้าเก้าไหม S C P เก้า เก้า เก้าโอเค <laughs> เดี๋ยวรอดูว่าเราจะได้ที่เท่าไหร่นะจ๊ะ
เฮ้ยจะได้ที่หนึ่งด้วย
ใช่จะได้ที่หนึ่งด้วยเย้ <laughs> น้อง SCP เก้าเก้าเก้า ของเราน่ารักจนคนให้คะแนนเลยจ้าอุ้ยขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนเลย
ขอบคุณครับเฮ้ยพี่ลิงดีใจเลยนะเนี่ย
เราไปดู อ่าภาพต่อไปดีกว่านะว่าเราจะเป็นยังไงนะ
พี่ลิงแนะนำลอง SCP ศูนย์เก้าหกไหม
เออตัวนี้ก็ดังตัวนี้ก็ดังที่มันแบบว่า <laughs> ปิดตาปิดตาปิดตาอะไรเงี้ยเหรออุ้ยมันจะออกมาน่ากลัวไหมอะ
พี่ลิงคิดว่าคิดว่าออกมามันต้องไม่น่ากลัวหรอก
โอเคได้อู้อุ้ยคนนี้ไม่มีหน้าอุ้ยตกใจ <laughs> โอ้ยสะดุ้งเลยเขาไม่มีหน้า เฮ้ยธรรมชาติเอาได้เอาลองดู
เฮเลงว่ามันจะน่ารักนะ
เอามือวาดมือก่อนวาดมือแบบมือปิดปิดหน้าก่อนฮึดเล็บเขาจะมีแบบอุ้ย วาดมือวาดมือใหม่
Alright, ooh baby, just hold tight. We're up at the moonlight, believe in the magic.
On site, we'll make it feel just right. Just look at that bright light. Believe in the magic, and we can save you from your past. This bond is always gonna last. When nothing else makes sense, just dance. What you gonna do? We're doing it all. The feeling is so. Maybe you got me. Believe in the magic. We're doing it all. The feeling is so. Maybe you got me. Believe in the magic. Maybe you got me. Slow ride, just you and that baseline. We're way past sunshine. Believe in the magic. Alright.
เสร็จแล้ว
เฮ้ยก็ดูน่ารักแต่ก็ดูน่ากลัวมันก็ดูโอเคอยู่มันแปลกๆมันน่ากลัวเหมือนกันนั่นเนี่ย
<laughs> โอเค SCP ศูนย์เก้าหกครับผม เดี๋ยวไปรอดูว่าเราได้คะแนนเท่าไหร่กันดีกว่านะ โอเค กดส่งเลย ผู้ชนะก็คือ
คือเฮ้ยเจ๊ได้ที่สองโอ้ย SCP ศูนย์เก้าหกงา
เอ้ยที่สองอุ้ยแต่ว่าที่หนึ่งเขาสวยนะ ที่หนึ่งสวยเลย โอเค หัวข้อต่อไปคือดอกไม้
ให้เร่งแนะนำให้เอา SCP ศูนย์สี่เก้า ดูอ่ะ
อ๋อเออใช่โอ้ตัวนี้อย่างเท่อะ
ฮะบอกแล้วตัวนี้เท่
แต่ว่าแกจะวาดให้มันเท่ได้หรือเปล่าอ่ะลองดูฮือชึดเอาละเฮ้อเอาละเอาละวิ่งกลัวกลัวไม่เท่อะกลัวไม่เท่
ให้เร่งเชื่อใจเท่อยู่แล้วแหละ
Is he the one? Could I find a better one? I think I could do better. Every relation is a struggle these days. Try to keep 'em alive, but we throw 'em away. Oh, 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 love should be a joy. Every relation is a struggle these days. Try to keep 'em alive, but we throw 'em away. Oh, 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 love should be a joy. The moment you see him, you know what it feels like. Yeah, but after a week, something doesn't feel right.
เฮ้ยเกรซวาดสวยมากเลยพี่ลิงชอบมากเลย
อุ้ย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 เว้ยโอเคเสร็จเรียบร้อยอุ้ยมาดูคะแนนกันดีกว่า
ถ้าเป็นพี่ลิงพี่ลิงให้ห้าแล้วนะคือมันปังมาก
แต่มันผิดโจทย์นะดอกไม้มีนิดเดียว <laughs> และผู้ชนะก็คือ
ก็คือก็คืออุ้ยเกได้ที่สองอุ้ยเห็นไหมบอกแล้วโคตรเท่เลยโคตรเท่เลย
มันมี SCP ตัวหนึ่งที่รู้สึกว่าอยากวาด เราลองวาดดูนะว่าจะเป็นยังไงนะ
ตัวไหนอ่ะ
มันเป็น SCP สามศูนย์ศูนย์แปด แต่ว่า ไม่รู้ว่าจะวาดออกมาน่ากลัวไหม น่าจะไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่สำหรับที่คิดวาด
อ๋อ ให้ลิงพอจะนึกออกแล้วอ่ะที่มันไม่มีหน้าเหรอ
อ่าใช่แล้วก็มันจะอยู่ในอีเกียอีเกียนะคะ อุ๊ย เออพอได้อยู่ แล้วก็เป็นคอมัน ฮึด
We got a summer of the kind of movie love. All in for some more of anything that comes along. Oh, forever high above, the kind of feeling of letting go and go free falling, living on top of the world. Blue skies and night swims, never keeping track of time. Solid skin driving and all I can breathe is you, so I jumping, jumping, all in for this ride. So I I know we're moving fast, and some say we won't last, but I will be alright as long as I know I'm with you. Oh, forever summer high.
ว้ายน่ากลัวอยู่นะเนี่ย
ใช่ไหมรอดูคะแนนเลย ผู้ชนะคือคือ
ว้ายทำไมคิดไม่ได้อะ
<laughs> เราทำผิดหัวข้อยังไงล่ะ มันหัวข้อกลางคืนเราไปวาด SCP มันก็ไม่ถูกอยู่แล้ว
อ๋อพี่ลิงเสียใจอ่ะพี่ลิงว่ามันน่ากลัวอยู่นะแล้วก็โอเคเลยนะ
เดี๋ยวคราวหน้ามาวาดใหม่ดีกว่าคราวหน้าเดี๋ยวเรามาตั้งหัวข้ออะไรก็เดี๋ยวรอดูกันเลยนะคะทุกคน
ว้าวว้าวสติกเกอร์ไลน์โปเกตแปดสิบเก้ามีวางจำหน่ายแล้วใน LINE Store นะครับอย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะอ๋ออันนี้เป็นลิงแนะนำเลย
ขอขอบคุณ True Super Fiber Gamer Pro Pack ที่สนับสนุนแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตไฟเบอร์สุดแรงเพื่อเหล่าเกมเมอร์ตัวจริง ในราคาใหม่ โคตรคุ้ม เสถียร เริ่มต้นเพียง แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน ความเร็ว สองร้อย ต่อ สองร้อย เมก เล่นเกม เล่นเน็ตลื่นไหล ไม่มีสะดุด แถมค่าอัพโหลดเท่ากับดาวน์โหลดอีกด้วย บอกเลย งานนี้เล่นเกมก็ดี จะสตรีมก็ง่าย เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูรายละเอียดที่ description ด้านล่างคลิปนี้เลย และเพื่อนๆสามารถเข้าไปสมัครแพ็กเกจนี้ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทรูซูเปอร์ไฟเบอร์เกมเมอร์โปรแพ็ค ดอท คอม อย่าลืมคลิกเข้าไปดูกันนะครับ